เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ RBC Running BroadCaster โดยในคลิปคลิปนี้จะมารีวิวทำการสอนเกี่ยวกับการใช้ Ctrl C Ctrl C คืออะไร อ่าลองกดดูนะครับ Ctrl C กด C ก็ได้ครับ มันจะอยู่ตรง อ่า เดี๋ยวนะ หาแป๊บหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด มันคือการแลก แลก อ่าเขาเรียกว่าแลก แลกตังใน cash ออกมากด Ctrl C ดีกว่าครับง่ายกว่า Ctrl C ปึ๊บ กดไปทีเดียว แล้วก็จะขึ้นมา เป็นหน้าต่างการ อ่า currency exchange เป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตรา คือเราจะทำการแลกเปลี่ยน เอาเงินของเราอ่ะ ไปแลกเป็นตัวฮองมูลออกมาเพื่อเอาไปใช้ซื้อของในช็อป อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกัน เดี๋ยวผมจะขออธิบายเป็น step step ไป อ่า เราไปเริ่มดูกันเลยครับ โดยอันดับแรกต้องขออธิบายก่อนว่าเมื่อเรากด เอฟ สิบ เอฟ สิบ ขึ้นมา เราจะได้หน้าต่างช็อปถูกไหมทีนี้ในหน้าต่างเนี้ยมันจะมีเมนูด้านข้างคือ N-Con แล้วก็ฮองมูล Coin หน้าที่สอง แล้วก็อันสุดท้ายคือซื้อ N-Con อ่าในหน้าต่าง เอฟ สิบ ตรงนี้มันหมายถึงว่า อ่า เราเริ่มดูจากอันล่างสุดก่อนเลย N-Con หน้าหน้าท้ายสุด มันหมายถึงว่าให้เราซื้อครับ ก็คือเราจะต้องเติมเงินเหมือนเราเติมบัตรเข้าบัญชีเราอะถ้าเราใช้เงิน อ่า สิบ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เราจะได้ทั้งหมด แปดร้อย N-Con สิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ตก อ่า มันดอลลาร์ละประมาณ สามสิบห้า บาท ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือก็คือ แปดร้อย N-Con เนี่ย ต่อ สามร้อยห้าสิบ บาท อ่า ในนี้นะ detail มันเนี่ย อ่า ทีนี้พอเราได้ N-Con มาปุ๊บ ในกรณีที่เราเติม เติมโดยการเติมเงินเข้าระบบ เราจะได้แต้มออกมาคือแต้ม N-Con ซึ่งก็คือตรงนี้ นี่นี่กระพริบกระพริบกระพริบนี่นะ N-Con N-Con ตอนนี้คือมีศูนย์ก็คือยังไม่เคยเติม เมื่อเราได้แต้ม N-Con มาปุ๊บ สมมติเราเติมที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์เราก็จะได้ N-Con มาที่ แปดร้อย อ่า แปดร้อย N-Con N-Con นั้นก็จะสามารถเอามาซื้อของในหน้าบนสุดได้ครับ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ละอันแต่ละอันว่าแต่ละอันมันเท่าไหร่ อย่าง แปดร้อย N-Con เมื่อกี้ก็จะสามารถซื้ออันนี้ได้ครับ ไอ้ตัว Z เนี่ยก็คือค่า coin ค่า N-Con นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ย อ่า ซึ่งเราก็จะได้ไอ้ชุดนี้มา แต่ถ้าเราจะเอาแบบชุดโหดๆอย่างเงี้ย อ่า สวยๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ตามราคาเลยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า N-Con ซึ่งเราก็จะต้องเติมประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าเอา หนึ่งพัน นะ นี่เราต้องเติมประมาณ ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งจะได้ หนึ่งพันหกร้อย ก็คือตกประมาณ เจ็ดร้อย บาท อ่า ทีนี้ในกรณีที่เราจะซื้อของในช็อปแล้วเราไม่อยากเติม อ่า เราไม่อยากเติมเราทำยังไง เราจะต้องใช้แต้มฮองมูล Coin แล้วฮองมูลนี้หามาจากไหน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าฮองมูลนะครับ สกุลฮองมูล Coin จะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนเห็นไหมสกุลมันจะสีเทาๆนะ สีสีเทาๆอย่างเงี้ย อย่าง อ่า อันนี้ เขาบอกว่า ถ้าจะซื้ออันนี้เนี่ยนะ สิบห้าเม็ดเนี่ย ใช้เจ็ดสิบเก้า ฮองมูล coin อ่าแล้วสามารถซื้อได้แค่ชิ้นเดียวอ่ามันเป็นแบบ bundle ก็คือแบบเป็นแบบแพ็กเกจแพ็กเกจหนึ่งที่ทำมาเพื่อให้แบบ เราสามารถ ซื้อได้แค่ตามเวลาที่มันกำหนด ซึ่งเขาบอกว่าเหลืออีกสิบเอ็ดวันเนี่ยนะครับมีคำว่า day สิบเอ็ด อยู่ข้างบนเห็นป่ะก็คือถ้าครบสิบเอ็ดวันก็คือไอเทมนี้จะหายไปอ่าในหน้าต่าง bundle เนี่ยเป็นหน้าต่างที่ผมแนะนำมากก็คืออยู่หน้าแรกสุดเลย bundle แล้วทีนี้บอกระยะวันเวลาของที่เป็นของพิเศษแต่ละอย่างอ่ะอย่างเงี้ย หนึ่ง day อ่า สอง day สาม day อะไรเงี้ยอ่าเรากดเข้าไปดูเงี้ย ซึ่งอันนี้คือผมซื้อไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้าฮองมูล coin ฮองมูล coin คืออะไรฮองมูล coin ก็คือแต้ม N coin ที่เรา ที่คนอื่นเขามีแต้ม N coin แล้วเขาเอา N coin ไปขาย คือเขาเอา N coin เนี่ยไปตั้งขายในประมูลที่ต้องกด Ctrl C เดี๋ยวจะอธิบายทีนึงอ่าอธิบายตรงนี้ก่อนว่า ไอ้ฮองมูล coin เนี่ยมันคือแต้มที่เรารับต่อมาทีนึง คือเกมนี้มันมีความพลิกตรงที่ว่าถ้าสมมติถ้าเป็นเกมอื่นที่เราเคยเล่นๆกันมาเนาะ แต้ม cash shop อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราซื้อ cash shop ใช้เงินในเกมแลก cash shop ใช่ป่ะเราก็จะได้ cash ตัวนั้นเป็นตัว cash มาเลยเป็นสกุล cash มาเลยอย่างเงี้ยแต่ไอเกมเนี้ยมันจะเปลี่ยน ถ้าสมมุติว่าผมสมมุติเมื่อกี้เนาะคือผมมี แปดร้อย N coin ที่เติมมา แล้วผมจะเอาไอ้แปดร้อยเนี่ยไปขายก็คือเราก็เอาไปตั้งขาย ตั้งขายว่าเนี่ย อ่าเราอ่ะมี มีที่จะมีแปดร้อย N coin แต่เราอยากได้เงินอ่ะอยากได้เงิน G อ่ะอ่าเราก็เอาไอ้แต้มเราเนี่ยไปขายเขาได้ ซึ่งการซื้อขายในที่นี้มันจะกลายมันจะเปลี่ยนแปลงแต้มไปครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าตอนแรกเนี่ยเรามี อ่า N coin ที่แปดร้อยที่เติมมานะ พอเราเอา N coin ไปขาย N coin เราสมมติเราขายหมดเลยแปดร้อยอ่ะ เราเสียไปแล้วแปดร้อยแล้วเราได้เงินกลับมาสักหนึ่งร้อย G อ่ะสมมตินะอ่า คนที่ซื้อ N coin เราไปอ่ะ เขาไม่ใช่แต้ม N coin ขึ้นนะเขาจะได้แต้มเป็นแต้มฮองมูล coin แทน อ่าแปดร้อยเหมือนกันขึ้นเท่ากัน แต่เขาจะไม่ได้เป็น N coin เขาจะได้เป็นสกุลฮองมูล ซึ่งในหน้าฮองมูลเนี่ยบางอันมันถูก fix ไว้ไม่ให้มีขายอย่างอ่ะเราเรามาดู อ่าอย่างเงี้ยในหน้าเนี้ย อันนี้คือหน้าเกี่ยวกับชุด อ่าไปหนึ่งนะอ่าเนี่ย หน้าเกี่ยวกับพวก costume อ่าเดี๋ยว costume ดูนี้ก็ได้หน้า costume เนี่ยนี่คือ costume ที่ใช้ฮองมูล coin ซื้อได้อ่าที่เราลองไปดูแบบใช้ N coin ปกติ costume costume เอ๊ะ อันนี้ดิ costume อ่า costume อ่าเนี่ย คือบางชุดอาจจะไม่มีครับ อย่าง เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดชุดนี้น่าจะไม่มีนะเนี่ย ชุดนี้เนี่ย อ่า ลองลองดูไว้นะ อันนี้คือเหมือนเหมือนไม่มีนะ เราลองไปดูหน้านี้ Cosmetic Costume นะเห็นไหมเอามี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  อันนี้มีอันเดยวนับก่อนนี้มีสามหน้า อ่ะมีสามหน้านะ ทีนี้เราไปดูหน้านี้มั่งเอาใหม่เอาใหม่ Cosmetic Costume มีสามหน้าเหมือนกันอ่ะโอเคเท่ากันครับก็คือแสดงว่าชุดนี้โอเคซื้อได้แต่ว่าของบางอย่างอ่ะมันจะซื้อไม่ได้ถ้าเราลองมาดูในนี้เอาดูง่ายๆดูเมนูข้างบนเนี่ยเมนูข้างบนตรงเนี้ยเมนู feature เมนูต่างๆตรงเนี้ย ซึ่งมันก็เยอะกว่าเห็นเห็นอยู่แล้วอ่าแต่ว่าน้อยครับที่จะซื้อไม่ได้หลักๆเราจะซื้อได้แบบยิบย่อยจริงๆเท่านั้นที่จะซื้อไม่ได้นะเมนู feature ข้างบนมันอาจจะน้อยกว่า อ่า แต่หลักๆเราซื้อได้แน่นอนฉะนั้นที่เราต้องรู้คือการวิธีแลกเปลี่ยนให้ได้ฮองมูลคอนมานั่นเองเราจะทำยังไงอ่ะขอจบหน้า เอฟ สิบ ไปก่อนทีนี้กด คอนโทรล ซี ขึ้นมาครับ ปึ๊บอ่าเราจะได้หน้าต่างนี้โดยหน้าต่างนี้จะมีทั้งหมด เมนูทั้งหมดสามอันอ่าสามอันตรงนี้นะอ่ะเริ่มจากอันบนสุดก่อนเลยอธิบายทีละอันอันบนสุด buy coin ไอ้ buy gold ก็คือหมายถึงว่า ถ้า เรามีอันนี้คือการซื้อ เรามี n con อ่าเรามี n con n con ตรงนี้ที่มีที่มีอยู่ศูนย์เนี่ยนะ n con เนี่ยค่า n con ตรงเนี้ยสมมติเรามี n con แล้วเราต้องการจะซื้อ เราต้องการจะซื้ออ่าเขาเรียกไงนะ ซื้อทองอ่าเราจะเปลี่ยนไปทองอ่ะดูอย่างคนแรกสุดเนี้ยเขาบอกว่าเขาเสนอมาเนี่ยก็คือเราจะต้องเสียให้เขาเนี่ยสี่ร้อย n con เพื่อแลกกับสี่สิบเจ็ดทอง ถ้าเรามี n con เราก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยครับกด purchase เงี้ยอ่ามันก็จะซื้อได้อ่าแต่นี่คือผมไม่มี n con ไง อ่าก็คือเราจะเสียไปสี่ร้อย n con แล้วเราจะได้เงินกลับมาที่สี่สิบเจ็ดทอง ครับไม่มีอะไรมากมายเลยนะกรณีหน้าแรกส่วนเมนู search ข้างบนนั้นส่วนมากเขาไม่ค่อยซื้อสเปซสปากันเขาจะซื้อแบบเป็นเลขเต็มอย่างสมมติอ่ะผมเอา search หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อ่าหมายถึงว่าตรงเนี้ยก็คือผมต้องการ rate ที่หนึ่งร้อยทองสมมติผมต้องการหนึ่งร้อยคอนหนึ่งหนึ่งร้อยทองอย่างเงี้ยอ่ะ เราจะต้องมี n con เท่าไหร่เราต้องมี n con แปดร้อยหกสิบ เพื่อมากดกดปุ๊บเราจะได้ทองมาอันนี้ในกรณีที่เราเติมบัตรนะ แต่ ต่อไปคือเราจะซื้อกลับมาบ้างทีเนี้ยทีนี้เรามีเงินไงเราไม่มีแต้มเราไม่ได้เติมบัตรใช่ไหมแต่เรามีเรามีเงินในเกมอ่ะเราจะเอาเงินในเกมไปซื้อแต้มได้ยังไงอ่ะมาหน้าสองครับ หน้านี้ sell หน้าขายก็คือหมายถึงว่าเราเสนอขายเงินของเราอ่ะตัวเงินตัวทองเราอ่ะซึ่งตอนเนี้ยของผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยคือผมเสนอขายไปที่อ่ะเรามีเงินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยทองวางไว้ถ้าคุณต้องการหนึ่งร้อยทองเนี้ยคุณต้องเอา N coin มาให้ผมเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เราจะไม่ได้เต็มจำนวน อ่ะ ตรงนี้มันยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอธิบายกันตรงนี้ เริ่มจากช่องแรกครับช่องโกช่องโกช่องแรกสุดตรงนี้ ช่องโกช่องแรกสุดนี้ที่กระพริบกระพริบ cursor กระพริบอยู่นั้นหมายถึงว่าจำนวนเงินที่เราจะต้องการเสนอขายอ่ะอย่างสมมติผมจะเสนอ อ่ะหนึ่งพันอ่ะ หนึ่งพัน นี่ก็คือหมายถึง หนึ่งพัน ทองที่เราจะเสนอวางอ่ะตั้งเวลาไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง วันอ่ะ คุณต้องการ N-Con กลับมาเท่าไหร่ สมมุติเราจะรู้ได้ยังไง rate มันอะว่าแบบหนึ่ง N-Con มันเท่าไหร่ แล้วเอาเงินที่เราอยากจะวางอะไปพิมพ์ search ในหน้าแรกครับอ่ะสมมุติที่คือผมต้องการ หนึ่งพัน นะ อ่ะเรากลับมาหน้าแรกก่อน อ่ะเราก็พิมพ์ตรงนี้เลยครับ หนึ่งพัน ปั๊บที่จะมีไหมอ่ามี ก็คือเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่า เราต้องการเสนอที่ หนึ่งพัน ทอง ขั้นต่ำที่เราควรจะตั้งก็คือ เก้าพันห้าร้อย นั่นหมายความว่า ถ้ามีคนที่เขามี N-Con ที่เขาเติมแต้มมาเนี่ยนะเขาอยากได้ หนึ่งพัน จี จากเราเนี่ย เขาจะต้องมีแต้ม N-Con อ่ะมาซื้อที่เราอ่ะที่ เก้าพันห้าร้อย ซึ่งถ้าเราตั้งไว้น้อยๆอ่ะ ของของเราจะออกก่อน จะมีคนสนใจมากๆสนใจเราก่อนอ่ะคุณลองนึกดูนะว่าเนี่ยเนี้ยในตาม list ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มันมี เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กว่าใช่ป่ะ ในหน้านี้คือหน้าซื้อถูกไหมหน้าซื้อที่ที่คนที่เขาจะต้องมีมี N-Con อ่ะ มากดซื้อเนี่ยถ้าสมมุติเราเราลองมองภาพว่าเราเป็นคนที่มี N-Con อ่ะเราเติมบัตรเติมบัตรเติมเติมแหลกอ่ะรวยว่างั้นอ่ะ สมมุติ ผมมี หนึ่งหมื่น N-Con อย่างเงี้ยอ่ะ แล้วในหน้าต่างพวกนี้ที่มีให้เลือกอย่างเงี้ยการที่เราจะเอา หนึ่งหมื่น N-Con ไปแลกเป็นตัวเงิน หนึ่งพัน ทองได้เนี่ย ถ้าเราเสียน้อยเราเสีย N-Con เราน้อยแล้วเราได้ตังค์กลับมา เราก็ย่อมเลือกคนนั้นถูกไหมครับ ฉะนั้นเราจึงเลือกอันที่ต่อน้อยที่สุดก็คือ เก้าพันห้าร้อย นั่นแสดงว่าถ้าเรามี หนึ่งหมื่น N-Con แสดงว่าถ้าเรากดอันนี้เราจะเสีย N-Con แค่ เก้าพันห้าร้อย แล้วเราก็ได้กลับมา หนึ่งพัน ทอง อ่าในกรณีข้างๆนี้ก็เหมือนกันอ่ะกลับมาหน้าสองครับสมมุติผมต้องการอ่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันทองคือผมต้องการวาง หนึ่งพัน ทองเลย แต่ว่าในหน้าเมื่อกี้มันมีคนตั้งไว้ต่ำสุดก็คือ เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมอ่ะเราลองใส่ เก้าพันห้าร้อย ไปก่อนลองใส่ตามเขา เก้าพันห้าร้อย N-Con พอใส่ เก้าพันห้าร้อย เสร็จปุ๊บอ่ะเรามาดูข้างล่างครับ ตรงคำว่า free N-Con เนี่ย แล้วก็ profit ฮองมูลคอน เขาหมายถึงว่าอ่า พูดไงดีคือ เราใส่ไป เก้าพันห้าร้อย ก็จริงนี่คือที่เราต้องการใช่ไหม เก้าพันห้าร้อย เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ เก้าพันห้าร้อย กลับมานะ เก้าพันห้าร้อย นี่คือสิ่งที่เราต้องการก็คือฮองมูลคอนซึ่งฮองมูลคอนจะได้เท่ากับตัวสีน้ำเงินข้างล่างที่เขียนว่า แปดพันห้าร้อยห้าสิบ มันเสียภาษีครับ เอฟ อี อี ฟรีนี่ไม่ได้แปลว่าแบบฟรีๆนะฟรีนี่แปลว่าภาษี ซึ่งเราจะต้องเสียภาษีให้กับตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตัวระบบเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ ฮองมูลอ่าฉะนั้น profit ฮองมูลคอนก็คือสุทธิที่เราจะได้จริงๆอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามีคนมาซื้อ มาซื้อทองของเรานะอันนี้คือเราตั้งขายทองเราทองตั้งขายไว้ เพื่อแลกกับฮองมูลคอน เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหม คนที่เขามาซื้อเราอ่ะเขาจะต้องเสีย เก้าพันห้าร้อย N คอนเพื่อแลกกับ หนึ่งพัน G ของเรา แต่เราจะไม่ได้รับ เก้าพันห้าร้อย เต็มเต็มเราจะต้องเสียภาษีให้กับระบบก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาจริงๆก็คือ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ อ่า ทีนี้ในกรณีนี้ถ้าเราอยากจะให้ของของเรามันออกไวคือทำให้เราแบบให้เขาเลือกเราอ่ะให้เขาเลือกที่จะขายให้เราอ่ะเราก็ตั้งตรงนี้ลดลงไปสักนิดนึงเอาเป็นสัก อ่ะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะอย่างเงี้ย เห็นนะครับเราจะได้แต้มฮองมูลคอเนี่ยน้อยหน่อยน้อยลงมานิดนึงแต่ว่าเราจะอยู่ชื่อแรกสุดถ้าเราตั้งไปแบบนี้ อ่า พอพอพอเห็นภาพเนาะอ่ะพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราก็ทำการกด sell ตรงนี้เลยปุ๊บมันก็จะขึ้นมาสรุปว่าอ่ะเนี่ยถ้าคุณตกลงแล้ว เงินของคุณ หนึ่งพัน G ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไพ่ที่เขาจะต้องเอามาใช้แลกก็คือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือหมายถึงว่าคนที่มีแต้ม N-Con เนี่ยจะต้องมี เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อมาซื้อ เงินของเรา หนึ่งพัน G คุณต้องเสียภาษี เก้าร้อยห้าสิบสี่ เอ้ย เก้าร้อยสี่สิบห้า ให้กับระบบ Net Profit แต้มฮองมูลคอนที่คุณจะได้รับจะได้แค่เพียง แปดพัน ห้าร้อยห้า เท่านั้น คุณตกลงไหมอ่ะสมมติเรากดตกลงปั๊บ เห็นไหมครับเงินเงินผมจะหายไปเลยเห็นไหมตอนนี้เงิน อ่าลองดูเงินเห็นไหมตอนนี้เงินเหลือ สองร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นอ่าตรงนี้ก็จะนับเวลาไป ถ้าเรากดยกเลิกก็มากด X ออก cancel ครับ อ่า cancel ยกเลิก ฟรีภาษีเพราะอ่าเหมือนประมาณว่าตั้งแค่แป๊บเดียวคล้ายๆตั้งผิดอะไรอย่างนี้อ่ะกดยกเลิกครับ พอกดยกเลิกปุ๊บตังเราก็จะกลับมาในนี้ อ่าเราก็มากดรับ ตรงนี้ครับ ปุ๊บ อ่าตังผมก็กลับมาแล้วพันสองร้อยเหมือนเดิมอ่าอันนี้คือผมตั้งทิ้งไว้ ซึ่งส่วนมากอ่ะเขาจะซื้อกันที่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยอ่ะเราลองไปดูครับห้าสิบถึงหนึ่งร้อย อ่าเริ่มจากห้าสิบก่อนห้าสิบตั้งสองด้านให้เป็นห้าสิบเท่ากันจะได้ search ได้ง่ายขึ้นอ่าเห็นไหม ถ้าเราจะขายทองของเราห้าสิบทอง เขาจะตั้ง rate ไว้ที่ต่ำสุดก็คือ สี่ร้อยสามสิบ อ่า ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมตั้งไว้หนึ่งร้อยยังไงอ่ะลองดูหนึ่งร้อยนะ ปึ๊บอ่า ก็คือถ้าเราอยากให้เอาออกไวก็ต้องตั้งไว้ที่แปดร้อยห้าสิบ
Connected to the server.
แต่ว่าที่ผมตั้งไปนั้นผมตั้งไว้ที่เก้าร้อยเก้าสิบก็คือไม่รีบอ่าตั้งไว้สูงๆคือเปอร์เซ็นต์ออกต่ำมากครับจริงๆตรงนี้ต้องตั้งไว้ที่ประมาณอยู่ที่ประมาณแปดร้อยจะออกไวหน่อยแปดร้อยหรือเก้าร้อย แปดร้อยถึงเก้าร้อยจะออกไวแต่อันนี้คือแบบ อ่าตั้งเล่นๆนะตังมันพอเหลือไงก็เลยเอามาวางไว้เล่นๆอ่าเดี๋ยววางไว้อีกนะนี่ผมก็ว่าจะมาวางอีกอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเราเช็คนะ อ่าอันนี้อันนี้สดๆเลยอันนี้อันนี้ไม่ยกเลิกด้วยอ่ะหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยอ่ะ เอาใหม่ ตอนนี้มันตั้งไว้ที่แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบอ่าเก้าร้อย ก็คือเราจะต้องเสียหนึ่งร้อยทองเพื่อแลกกับเก้าร้อยฮองมูลอย่างเงี้ย อ่าเก้าร้อย เก้าร้อยมีเยอะมากเนี่ยวิธีดูก็คืออ๋อถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเก้าร้อยมีเยอะมากเลยก็คือการที่จะมาถึงเก้าร้อยเก้าสิบของเราได้นั้นเนี่ยโหค่อนข้างยากเห็นไหมครับอันนี้คือของผมเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยพันเดียวเนี่ยคนเดียวเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นเราน่าจะตั้งดักไว้ที่ประมาณสักเก้าร้อยสี่สิบ โดยประมาณอ่ะมาเรามาตั้งกันเลยครับ หนึ่งร้อยทอง สองวันสี่สิบแปดชั่วโมงเอาสัก เก้าร้อย สามสิบก็ได้อ่ะเก้าร้อยสามสิบมา สมมติเราตั้งไว้ที่เก้าร้อยสามสิบ อันดีกว่าเอาเก้าร้อยห้าสิบดีกว่า เก้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนี่ดีกว่าเลขสวยดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก้าร้อยห้าสิบกับเก้าร้อยสี่สิบห้ามันต่างกันเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคสี่สิบห้าก็ได้ครับอ่ะเก้าร้อยสี่สิบห้า นั่นหมายถึงว่าอ่ะสมมติผมตกลงละกด sell ก็คือเขาบอกว่า เราจะต้องเอาหนึ่งร้อยทองเนี่ยตั้งไว้สี่สิบแปดชั่วโมงท้ายที่เราคนที่จะเอาต้องคนที่จะมีแต้ม N-Con เติมตังมาแลกเราเนี่ยเขาจะต้องมี N-Con อยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบห้าอ่า เมื่อ มีคนมาซื้อเราต้องเสียภาษีให้กับระบบเก้าสิบห้า N-Con เกือบร้อยอ่ะ สุดท้าย Net Profit เนี่ยเราจะได้ N-Con กลับเข้ามาเนี่ย แปดร้อยห้าสิบเท่านั้น ก็คือเราจะเสียหนึ่งร้อยทองเพื่อแลกกับแปดร้อยห้าสิบ ทองมูลอ่ะแล้วก็ตกลงปุ๊บเงินก็หายไปร้อยหนึ่งอ่าแล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ตั้งไว้นานแล้วไหนลองกดยกเลิกดูดิอ๋อยังยังตั้งไว้ก่อน อ่าอย่างนี้ครับก็คือเราจะทำอย่างนี้ ตั้งทิ้งไว้ ถ้าสมมุติมีคนเขามาซื้อทองของเราใช่ไหม ตรงเนี้ยแต้มฮองมูลตรงเนี้ยเห็นไหมครับที่กระพริบกระพริบเนี่ยมันไม่เห็นเมาส์แต่ดูกระพริบเอานะ แต้มตรงเนี้ยผมเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองมันก็จะขึ้นบวกไปเลยแปดร้อยบวกไปเลยเก้าร้อยอ่าแล้วมันจะมีจดหมายเข้า มันจะมีจดหมายเข้ามาบอกว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยแต้มของคุณอ่ะได้ขายออกไปเรียบร้อยแล้วคุณได้รับแต้มเรียบร้อยแล้วแล้วเงินคุณก็ อ่า ศูนย์ไปแล้วก็คือเหมือนเราเสียเงินแล้วเราก็ได้รับแต้มกลับมาแล้วอ่าฮะ พอเราอ่านจดหมายเสร็จปุ๊บก็ลบจดหมายทิ้งได้เลยจดหมายนี่คือมันเป็นจดหมายจากระบบมาแจ้งให้เฉยว่าตอนนี้ระบบทำการ exchange เงินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเสร็จครับก็ไม่มีปัญหาอะไรพอสมมติเราได้มาละเราได้แต้มมาละเราเอามาซื้อเวลาเราซื้อของเราต้องซื้อหน้าสองครับฮองโมนคอนกด เอฟ สิบ ขึ้นมา อ่าในหน้านี้ซึ่งส่วนมากที่จะซื้อกันก็จะเป็นแบบพวก bundle package อ่าพวกแพ็กเกจที่แบบว่าแบบซื้อแล้วมันคุ้มๆหน่อยอะไรงี้ไงอ่า อย่างอันเนี้ย อ่า เจ็ดสิบเก้าฮองมูลคอนจะได้ moonstone เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าอันใช่ไหม เจ็ดสิบเก้าฮองมูล คิดเป็น คิดเป็นเงิน คิดเป็นเงินน่าจะเดี๋ยวนะลองลองไปเช็คดูนะ เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม อ่าวิธีเช็คถ้าเราอยากรู้ว่าหนึ่งหน่วยอ่ะหนึ่งทองมันเท่าไหร่เอาทีละสิบครับจะง่าย ทีละสิบ อ่า สิบทองเนี่ยเราจะได้มาที่แปดสิบ แปด แปดสิบเจ็ดฮองมูลอ่าอันนี้มันใช้แค่เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม ก็อ่าลองลองลบอีกนิดนึงอ่ะเก้าเหลือเก้า ปึ๊บเดี๋ยวสอนวิธีดูอ่าอันนี้ อ่า อ่ะประมาณสิบ ก็คือ พูดง่ายก็คือ ถ้าเราเสียสิบ สิบทองเนี่ย แลกกับ แปดสิบเจ็ดก็คือแปดสิบอ่ะเรามาเช็คตรงนี้ครับวิธีวิธีเทียบ สมมติเราจ่ายสิบเนาะ เราต้องการฮองมูลคอน ที่แปดสิบไม่ได้นะเราต้องดู net profit ไฟมันได้แค่เจ็ดสิบสองเราก็ต้องตั้งเพิ่มไปเป็นเก้าสิบอ่าเพื่อให้มันได้แปดสิบเอ็ด อ่าเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆก็คือ ประมาณแล้วอ่าแต้ม แต้มเจ็ดสิบเก้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสอง สิบสองทองโดยประมาณอ่ะสมมุติสิบสองทองนะสิบสองทองถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเนี่ยซื้อได้ครั้งเดียวด้วย จะได้ moonstone สิบห้าอันทีนี้เราไปเช็คดูราคา moonstone ว่า moonstone เนี่ยอันนึงมันเท่าไหร่มันคุ้มไหมที่เราจะเสียสิบสองทองกับ moonstone สิบห้าอันเราลองไปดูกัน moonstone โอ้ยโอ้ย อ่า moonstone ปึ๊บ ต้องกด next ไปเรื่อยๆครับ อ่าเจอละเจอละ มันตกอันละหนึ่ง หนึ่งทองสิบสี่ ใช่ไหมเมื่อกี้สิบห้าอันใช่ป่ะก็เอาบวกคูณกัน ก็ประมาณ สิบเอ่อเดี๋ยวนะห้าเหรอถ้าอันละหนึ่งทอง ห้าสามสิบห้า ประมาณสิบแปดทองครับอืม สิบห้าอันเนี่ย เราจะต้องเสียสิบแปดทอง ถ้าเราซื้อเองแต่ถ้าเราแลกเปลี่ยนเป็นฮองมูลมาแล้วเราเอาแต้มฮองมูลมาใช้เงี้ยเราใช้แต้มฮองมูลประมาณเราใช้ทองประมาณสิบสอง ซึ่งมันจะประหยัดไป ประมาณเท่าไหร่วะ หก save ไปหกทองครับอ่าสำหรับแต้มนี้ ซึ่งมันคุ้มมากอ่าเราก็ทำการซื้อเลยครับเดี๋ยวกดซื้อให้ดูกดได้ครั้งเดียวด้วยปึ๊บก็กด purchase เขาจะถามว่าเนี่ยถ้าคุณต้องการซื้อนี่นะคุณจะต้องเสีย เจ็ดสิบเก้า ฮองมูล และคุณจะเหลืออยู่ที่ห้าสิบสามฮองมูลอ่าแล้วก็กดตกลง confirm ปุ๊บ อ่ากดซื้อปุ๊บอ่าซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแต้มฮองมูลตรงเนี้ย ก็เหลือห้าสิบสาม ซื้อซ้ำไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาให้ซื้อได้แค่จำนวนเดียวเห็นไหมที่มันเขียนว่า quality หนึ่งเนี่ยก็คือซื้อได้แค่ชิ้นเดียวอืม แล้วก็ที่มันเขียนบอกว่าเนี้ย this item only available until December thirty this item can only be purchased once per account คือหมายถึงว่า ภายในเดือนสามสิบเนี่ยภายในวันที่สามสิบเดือนเนี้ย คุณจะซื้อไอเทมเนี้ยได้แค่ครั้งเดียวตอนหนึ่ง ไอ ดี ตอนหนึ่ง ไอ ดี นะไม่ใช่หนึ่งตัวละครอ่ะก็คือผมก็จะซื้อนี้ไม่ได้แล้ว อ่าเราก็ลองดูครับว่าอะไรที่มันคุ้มๆแล้วก็ทำการซื้อมาแล้วเอามาขายก็ได้อ่ะเมื่อกี้ผมซื้อมาแล้วเนาะก็มันก็จะเข้าที่กล่องนี้ปุ๊บ อ่าเราก็ทำการรับ ปั๊บ แล้วก็กดรับปึ๊บปึ๊บอ่ารับเข้ามาครับ ปั๊บปั๊บอ่าก็จะได้มาแล้ว Moonstone ซึ่งถ้าเราแบบไม่อยากใช้คือแบบอยากจะเอากำไรคืนเนาะแล้วก็เอาไปขาย อ่าไปตั้งขายซะ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ่าแต่อันนี้รู้สึกว่าผมจะต้องใช้มั้งน่าจะใช้แหละ น่าจะใช้อัพประดับอยู่ ใช่เปล่าเดี๋ยวขอลองเช็คหน่อยดิ อ่าโอ้ยกดผิด กดชิป น่าเนี่ยใช้เป็นร้อยเนี่ย Accurse เนี่ยโอ้ใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็คือก็คุ้มอ่ะ อ่าก็ประมาณนั้นครับ ขอจบ การรีวิวการใช้ช็อปและการสอนการแลกเปลี่ยนเงินเงินตราและการซื้อการตั้งไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย